ดูดวงชาวราศีมีน ดวงแปลกจนน่ากลัว ตกใจรวยไม่หยุด อำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงเศรษฐีเงินล้าน ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเดอะสตาร์ดวงชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวกระโดด มีดปาปัก เต็มหลังอำนาจบารมีวาสนา ถึงเวลาข้าบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่เห็นสิ่งที่เป็นการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาของท่านไม่หยุด ดวงแปลกแรงจนน่ากลัวตกใจท่านจะรวยไม่หยุด ด้วยบุญกุศลวาสนา นะครับนางถือดาบตั้งขึ้นแล้วบ่งบอกถึงว่าประหัตประหารเอาจริงนะครับไม่พูดเล่นให้รวยก็คือให้รวย นะผมนกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดม้าประยองเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับ ดวงชะตาอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งเอ็มเพสทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้ดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชคดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ด้วยข่าวบุญกุศลวาสนาท่านจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์จิตใจที่ห้าวหาญจิตใจที่เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังตกตำแหน่งนะเบื่อหน่าย นะผมมันไม่ได้อะไรมาง่ายๆหรอกครับ ท่านจะทำกิจการอันใดไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆเพราะฉะนั้นท่านค่อยๆเป็นค่อยไปใช้ตำแหน่ง The Lover นะไพ่บ่งบอกว่าโชคชะตาของท่านค่อยเป็นค่อยไปนะครับถ้าเรียกโสด จะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับตกตำแหน่งครอบครัวมีเงินเท่าไหร่ก็จ่ายให้กับครอบครัว นะครับผมดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน จิตใจที่ห้าวหาญจิตใจที่เด็ดเดี่ยวจะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบสำเร็จพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ถือเหรียญตกตำแหน่งดวงชะตาท่าน ท่านจะมีโอกาสนะครับร่ำรวยขึ้นมาทันทีใดเขาเรียกว่าเกิดความมั่นคง อำนาจบารมีวาสนา นะครับผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเป็นไปได้ด้วยดี การจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งชาลอต ท่านจะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะครับก้าวก้าวมั่นอย่างก้าวกระโดดนะครับดวงชะตาตกตำแหน่งผู้มีบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งหายพิเทศ จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค ตกตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับเอาให้มุ่งมั่นเอาให้จริงจัง ครับผมท่านจะได้ตกตำแหน่งถ้วยทองอัศวินนำถ้วยทองมาสู่ตัวท่านแล้ว ก็แปลว่าท่านจะมีโอกาสทองโอกาสร่ำรวยไปตลอดชีวิตขอทำนายว่าชาวราศีมีนโอกาสเข้ามาเต็มไปหมด ท่านจะรับหรือไม่รับขึ้นอยู่กับตัวท่านนั่นแหละ The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ถ้าผมดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะมีโอกาสทองโอกาสทุกสิ่งทุกอย่างเปิดทางให้ท่านหมดแล้ว แต่ถ้าท่านเลือกทางผิดชีวิตก็ต้องตกต่ำเบี้ยดิน ต่อให้ดวงชะตาท่านจะดีแค่ไหนตกต่ำทันทีเพราะฉะนั้นเลือกทางให้ถูกครับ The Fool เกิดขึ้นในโชคชะตาจะมีคนประจบประแจง ดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างระยะเวลาการใกล้ โชคชะตายังมีโชคลาภเขาเรียกว่าเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาจะได้คู่ครองที่ร่ำรวย ไฮโซ นะครับสวยหล่อรวยเฮงปัง เขาเรียกว่าถ้าไม่รวยก็ต้องมีอำนาจบารมีสูงของเก่าตามติด ชาวราศีมีนตกตำแหน่งได้คู่ครองมีอำนาจบารมีวาสนานะ partner ที่ดีจะเข้ามาสะสมกำลังบุญ นะผมการที่ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้เจอสองเหรียญเขาเรียกว่าสับสนงงงวยเอาแน่นอนไม่ได้ นะครับอย่างเช่นวันนี้รวยพรุ่งนี้จนวันนี้รวยพรุ่งนี้จนนะครับผมท่านก็ดีใจนะครับวันนี้รวยเย้ดีใจเราดีใจหัวเราะ นะครับผมวันนี้จนเออเสียใจ นะครับผมวันนี้รวย พรุ่งนี้จนเออเสียใจ นะครับผมอย่างนี้กลายเป็นคนบ้าครับ นะครับวิปลาสได้เพราะว่าเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวเสียใจท่านจงทำจิตใจเป็นอุเบกขาปล่อยวางนะครับผมจะรวยจะจนวันนี้ได้เงินโอเครู้แล้วว่าได้เงิน พรุ่งนี้เสียเงินโอเควันนี้ไม่มีใครซื้อของก็ไม่เป็นไร นะครับแม่ค้าพ่อค้าเป็นเรื่องปกติธุรกิจการงานของท่านดวงชะตาของท่านก็ไม่ได้แตกต่างกัน ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งเจริญรุ่งเรืองยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินให้ท่านปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนาการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ส่งมอบถึงเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มในโชคชะตา การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งรายได้สูงเป็นพิเศษ ครับท่านจะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา บุญกุศลวาสนาของท่านตกตำแหน่ง การประดิษฐ์ประดอย การแกะสลักศิลป์ศิลป์ผลผลงาน ผลงานศิลปะ ครับโทษทีนะครับ ผลงานศิลปะนะครับผมได้โอกาสทอง โอกาสที่ดีเข้ามา เพราะฉะนั้น ท่านจะริเริ่มอะไรชาวราศีมีนจำไว้เลยครับ ว่าดวงชะตาของท่านเป็นนักศิลปิน เป็นนักจินตนาการ เป็นศิลปะอันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าท่านประดิษฐ์ประดอยในการงานอันใด ท่านต้องทำให้สุดๆนะบอกถึงแม้จะไม่มีรายได้แม้แต่บาทเดียว ท่านจงทำในสิ่งนั้นให้สุดกำลังของท่านด้วยการทำด้วยศิลปะ การจินตนาการ จะเรียกเพ้อฝันก็แล้วแต่ ครับแต่ว่าผลงานจะออกมาดีเป็นอย่างมากที่สุด ท่านจะร่ำรวยรับทรัพย์และปลดนะครับพันธนาการที่ล้อมเอาไว้ด้วยมีด นะครับท่านจะหลุดพ้น นะครับจะเรียกว่าหลุดพ้นจากความจนก็ได้ นางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมันได้หลุดออกไปจากลือแล้ว นะครับลือจะได้ความร่ำรวยนะครับผมนี่ครับตำราจีนเขียนอย่างนี้นะนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง นะครับผมถ้าเป็นคนไทยก็เรียกง่ายๆนะครับความจนนะครับผมความจนมันได้หลุดหลุดออกไปหมดแล้ว นะปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาจะรวยเลยรวย ครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาในทันทีทันใดดวงชะตาชีวิตรับทรัพย์ นะครับผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้นะครับรับฟังดูดวงต่อกันยาวๆครับ
สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวราศีมีนกันบ้างนะครับ ดวงชะตาของชาวราศีมีนประจำเดือน ชาวราศีมีนเป็นคนที่มีจินตนาการสูงอ่อนไหว และมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น พวกเขามักจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีพรสวรรค์ทางศิลปะและชอบช่วยเหลือผู้อื่น ในขณะเดียวกันก็มีความอ่อนไหวต่อสภาพแวดล้อม และอารมณ์ของคนรอบข้างชาวราศีมีนมักจะมีความเมตตาเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้ดีและมักจะเป็นที่รักของคนรอบข้าง ในเดือนนี้ชาวราศีมีนจะพบกับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิตดวงดาวบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญโดยเฉพาะในด้านการงานและความสัมพันธ์เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการทบทวนเป้าหมายชีวิต และวางแผนสำหรับอนาคตความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการปรับตัวของชาวราศีมีน จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่อาจเกิดขึ้น ในเดือนนี้ชาวราศีมีนจะพบกับโอกาสใหม่ๆ ในการทำงาน อาจมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่หรือได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ ความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่น จะเป็นจุดแข็งที่ช่วยให้ประสบความสำเร็จอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์งานโอกาสที่น่าสนใจอาจมาจากการแนะนำของเพื่อนหรือคนรู้จักดังนั้น ควรรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเครือข่ายทางสังคม และวิชาชีพ ในด้านการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังและวางแผนอย่างรอบคอบอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ดังนั้นควรสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน การลงทุน ควรทำด้วยความระมัดระวังและศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ ในขณะเดียวกันก็อาจมีโอกาสในการเพิ่มรายได้จากงานพิเศษ หรือโครงการเสริมความคิดสร้างสรรค์ของชาวราศีมีนอาจนำมา ซึ่งไอเดียทางธุรกิจที่น่าสนใจแต่ควรประเมินความเสี่ยง และผลตอบแทนอย่างรอบคอบก่อนลงมือทำ สำหรับชาวราศีมีนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะใหม่ๆ ความอยากรู้อยากเห็นและความคิดสร้างสรรค์จะช่วยให้เข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อนได้ดีขึ้นอย่างไรก็ตามอาจมีความท้าทายในการจัดการเวลาและการรักษาสมาธิ ดังนั้นควรวางแผนการเรียนและการทำงานอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมนอกหลักสูตร หรือโครงการแลกเปลี่ยน ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และขยายมุมมองใหม่ๆ สำหรับชาวราศีมีนที่ประกอบธุรกิจ หรือค้าขายเดือนนี้อาจพบกับความผันผวนในยอดขายช่วงต้นเดือนอาจมียอดขายที่ดีแต่ช่วงกลางเดือนอาจชะลอตัวลงอย่างไรก็ตามความสามารถในการปรับตัวและความคิดสร้างสรรค์จะช่วยให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ดี ควรให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือบริการใหม่ๆ การใช้สื่อสังคมออนไลน์ และการตลาดดิจิทัล อาจช่วยเพิ่มยอดขายได้นอกจากนี้ควรระมัดระวังในการบริหารต้นทุน และสต็อกสินค้าเพื่อรักษาสภาพคล่องทางการเงิน ในด้านความสัมพันธ์เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการสร้างความเข้าใจ และความใกล้ชิดกับคนรักความอ่อนไหว และความเข้าใจในอารมณ์ของชาวราศีมีนจะช่วยให้สามารถรับรู้และตอบสนองต่อความต้องการของคู่ครองได้ดีอย่างไรก็ตาม ควรระวังไม่ให้ความอ่อนไหวนี้นำไปสู่ความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้ง สำหรับผู้ที่โสดอาจพบกับโอกาสในการพบเจอคนพิเศษ ผ่านกิจกรรมทางสังคม หรือการแนะนำจากเพื่อนควรเปิดใจ และให้โอกาสกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกันก็ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคู่ครองที่เหมาะสม ในด้านสุขภาพชาวราศีมีนควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจความเครียด จากการทำงานและความรับผิดชอบต่างๆอาจส่งผลต่อสุขภาพได้ควรหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายเช่นการออกกำลังกายการทำสมาธิหรือการทำงานอดิเรก นอกจากนี้ควรใส่ใจกับอาหารการกินและการนอนหลับที่เพียงพอการดูแลสุขภาพจิตก็มีความสำคัญไม่แพ้กันหากรู้สึกเครียด หรือวิตกกังวลควรปรึกษากับคนใกล้ชิด หรือผู้เชี่ยวชาญ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีมีนความคิดสร้างสรรค์ความสามารถในการปรับตัวและความเข้าใจในอารมณ์ความรู้สึกจะเป็นจุดแข็งที่ช่วยให้ประสบความสำเร็จในหลายด้านของชีวิตอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องการเงินและการสื่อสารกับผู้อื่นการวางแผนอย่างรอบคอบและการรักษาสมดุลในชีวิตจะช่วยให้สามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ท้ายที่สุดชาวราศีมีนควรเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง และไม่กลัวที่จะก้าวออกจากความสบายใจเพื่อคว้าโอกาสใหม่ๆ การเปิดใจรับประสบการณ์และการเรียนรู้จะนำมาซึ่งการเติบโตและการพัฒนาตนเองในระยะยาว เดือนนี้ชาวราศีมีนจะพบกับพลังงานแห่งความรักที่เข้มข้นดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะช่วยเสริมเสน่ห์ความมั่นใจทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากผู้คนรอบข้างได้มากขึ้นอย่างไรก็ตามดาวอังคารในช่วงกลางเดือนอาจสร้างความท้าทายบ้างทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือการสื่อสาร ที่ไม่ราบรื่นในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของคุณจะมีความลึกซึ้งและเข้มข้นมากขึ้นในเดือนนี้คุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกันหรือตัดสินใจสำคัญสำคัญเกี่ยวกับชีวิตคู่ ในช่วงต้นเดือนความรักของคุณจะหวานชื่นและราบรื่นคุณอาจได้ทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกันหรือได้ไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันเป็นโอกาสดีในการสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกัน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอาจเป็นเรื่องการสื่อสาร ที่ไม่เข้าใจกันหรือความคิดเห็น ที่ไม่ตรงกันคุณควรใช้ความอดทนและพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจหรือพูดคุย ช่วงปลายเดือนความสัมพันธ์จะกลับมาราบรื่นอีกครั้งเป็นโอกาสดีในการเยียวยาความสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจที่ดีต่อกันคุณอาจได้ทำ กิจกรรมที่เสริมสร้างความสัมพันธ์ เช่นการทำอาหารด้วยกันหรือการวางแผนอนาคตร่วมกัน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเปิดใจรับความรักใหม่ๆเข้ามาเสน่ห์ของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้มากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้พบเจอคนที่น่าสนใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานสังคม การประชุมหรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันควรเปิดใจ และไม่ลังเลที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ ช่วงกลางเดือนอาจมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ คุณอาจรู้สึกลังเลหรือไม่มั่นใจในตัวเอง ควรใช้เวลานี้ในการทำความเข้าใจตัวเอง และสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์ ช่วงปลายเดือนโอกาสในความรักจะกลับมาอีกครั้งคุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจ และมีความเข้ากันได้ดีเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีอยู่ให้ลึกซึ้งขึ้น คำแนะนำด้านความรักสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ หนึ่ง เปิดใจรับความรักและโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา สอง ใช้ความรู้สึกไวและความเข้าอกเข้าใจของคุณในการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง สาม ระมัดระวังในการสื่อสาร โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน สี่ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณในการสร้างความประทับใจและความทรงจำที่ดีกับคนรัก ห้า หากมีความขัดแย้งให้ใช้ความอดทน และพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับความรักของชาวราศีมีนไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้ว หรือยังโสดคุณมีโอกาสที่จะสร้างหรือพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีความหมาย และลึกซึ้งเพียงแค่เปิดใจ และใช้ความรู้สึกไวของคุณให้เป็นประโยชน์ ขอบคุณที่รับ
ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับชาวราศีมีนดวงแปลกแรงจนน่ากลัว ตกใจรวยไม่หยุดนะครับไม่มีใครหยุดท่านได้แน่นอนให้ท่านเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาจงสร้างสิ่งที่ท่านต้องทำนะครับอย่าทำให้ท่านรู้สึกนะครับหดหู่เศร้าหงอยเหงา ดวงแบบนั้นจะไม่เปิดโชคชะตาขึ้นมา เพราะฉะนั้นจงฮึกเหิมเข้าไว้ครับดวงชะตาท่านจะเปิด สวัสดีครับ